ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ขอคั่นเวลากันสักครู่แล้วกันนะครับผมเราก็จะมาแนะนำนะครับผมร้านเติมเกมนะครับผมที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมหายห่วงแน่นอนนะครับผมเติมเข้าแบบไวๆนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับก็คือร้าน OverTopup นะครับผมลิงก์ร้านนะครับผมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลย ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนั่นเองนะจ๊ะ ก็วันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเซิร์ฟจีนนะครับผมก็เซิร์ฟจีนนะครับผมมีของอะไรเยอะแยะมากมายให้เราตามหากันมากๆนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมส่วนตัวผมเพิ่งเห็นกิจกรรมนี้มาใหม่นั่นเองนะครับผมก็คือเหมือนเป็นกิจกรรมปล่อยโคมไฟนะครับผมของจีนนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีของรางวัลให้นั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมมันก็จะถอดรูปมาจากกิจกรรมไอ้ที่มันให้เก็บชิ้นส่วนดาบมันแหละครับผมจำไม่ได้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับผมแต่มันคล้ายๆกันเลยนะครับก็คือง่ายๆเลยนะครับผมกดสุ่มไปปั๊บจะได้ของรางวัลตามนี้นะครับผม และพอได้ของรางวัลตามนี้ปั๊บนะครับผมเราก็จะได้พวกโคมไฟชิ้นส่วนโคมไฟด้วยนะครับชิ้นส่วนโคมไฟนะครับก็สามารถเอาไปแลกกันได้นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับหน้าตาตรงแรกนะครับคือมีของเยอะมากๆเลยเห็นไหมเราสามารถแลกได้หมดเลยนะครับและแต่ละครั้งที่เรากดนะครับก็จะได้มุมขวาตรงนี้ด้วยนะครับผมก็คือคะแนนนั่นเองนะครับผมก็คือพวกหินดำหินหยกอะไรพวกนี้แหละครับผมเลื่อยเปื่อยนะครับไม่มีอะไรมากนะครับแต่ถ้าเรากดเยอะเท่าไหร่นะครับผมก็ได้อันดับดีๆนะครับก็จะได้ของพวกนี้นะครับผมเอาไข่ไปฟักได้นั่นเองนะครับผมซึ่งไข่นะครับผมยิ่งได้แบบว่ากรอบดีๆเท่าไหร่นะครับก็คือเหมือนเป็นตัวละครนะครับผมที่ทำให้โหดขึ้นมากเท่านั้นนะครับผม ก็จะเป็นเกรดของมันนั่นเองนะครับผมไม่มีอะไรมากมายนะ มาผมเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยละกันนะครับผมมา กดไปก่อนนะผมของฟรีนะครับผมนี่เลยนะจ๊ะเห็นไหมก็ได้ชิ้นส่วนมาเห็นไหมครับผมแล้วก็ได้น้ำยามา3อันนะครับผมก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะน้ำยาเนี่ยโอเคเรามากดกันเลยครับผมถ้าครั้งแรกนะครับผม2,303เอ้ย2,933เพชรสิจะป้าตายพูดผิดแค่นี้ไป ปึ๊บออกมาเป็นอะไรบ้างครับผมมาดูกันครับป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 ับโอเคผมได้ไข่มา3ฟองนะครับผมคือไข่เนี่ยนะครับผมสำหรับผมนะครับเอามาเยอะๆก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันมีเวลาฟักนะครับผมแล้วก็ไข่นะครับสามารถไปต่อยอดได้อีกนั่นเองนะครับผมเยอะมากๆเลยและของที่เราสุ่มอย่างเงี้ยผมว่ามันก็โอเคนะครับก็ไม่ได้แย่มากนะครับดูดิคือก็มีของดีๆอยู่นะทำไปเล่นไปนะคืออันนี้เนี่ยตั้งแต่นี้ไปถือว่าสำหรับผมถือว่าโอเคเลยครับผม แล้วก็ได้ไข่สีม่วงมาสำหรับผมก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับต่อไปผมมาสุ่มกันต่อเลยดีกว่าครับผม 2,444 นะครับผมมา ว่าจะได้อะไรนะครับผมไปกดไปแล้วผมปรับโอเค โอ้โหอันนี้คือเกลือนะครับสำหรับผมถือว่าเกลือนะครับ แบบนี้ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มกันรอบที่3เลยละกันนะครับผมรอบที่3ก็ทั้งหมด 4,400 เพชรนั่นเองนะครับผมมาเริ่มกันเลยละกันนะครับว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะฮะ กดไปเลยครับผมไปปรับโอเคได้นี่มาครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะทุกคนนะนี่นะครับผมได้มาทั้งหมดนี้นะครับและพอได้พวกโคมไฟมานะครับผมเราก็สามารถมาแลกของรางวัลได้นั่นเองนะครับไอโคมไฟที่มันเป็นรูปเสืออย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ไอรูปเนี้ยนะครับผมมันจะได้ของรางวัลกรอบนะคือคุ้มมากๆนะครับดูดิคือเราเลือกได้อย่างหนึ่งเลยนะถือว่าเยอะมากๆนะครับและคุ้มค่ามากๆนะครับดูดิโอ้โหโคมไฟคือแบบคุ้มมากๆนะครับได้ตาเทวดาตั้ง2อันนะครับผม แต่ถ้าใครที่ไม่ใช่แบบว่าดวงขนาดนั้นนะครับก็สามารถได้รับของปะปลายตรงนี้ได้นั่นเองนะครับก็คือที่สุ่มเยอะพอสมควรนะแต่ถ้าใครอยู่ที่ดวงด้วยแหละครับทุกคนนะจริงๆป้าตรงเนี้ย เพราะว่าสำหรับผมนะครับตรงนี้นะครับผมมันก็ในเซิร์ฟไทยนะครับผมก็ว่าได้ของดีกว่านะครับผมสำหรับผมนะได้นี่ได้ตั้งเยอะเนี่ยได้ตั้งหลายใบนะครับโอเคเราก็สุ่มไปประมาณเกือบ10,000เพชรนะครับผมก็ไม่ค่อยได้อะไรก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมดูดิคือเราขึ้นมาอันดับที่เท่าไหร่แล้ววะดูดิอันดับที่3นะครับทุกคนนะคือกิจกรรมนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นกันหรอกเอาครับพูดตรงๆเลยครับผม <laughs> ถ้าพูดตรงๆก็ไม่ค่อยมีคนเล่นกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะส่วนตัวผมว่าผมน่าจะไม่เอาลำดับนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะครับสำหรับเรื่องลำดับนะครับผมโอเคและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมนี่ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ
ขอโทษครับ
ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.